สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูหน่องเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา แต่เอ๊ะ เด็กๆทราบหรือไม่ว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั้น มีอะไรบ้างคะ ถ้ายังไม่รู้ ไปเรียนกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ตัวชี้วัด เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนสามารถเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตได้ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานั้นได้แก่พืชและสัตว์ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเรานั้นได้แก่สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆดูภาพและลองสังเกตภาพว่าในภาพนี้มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะ แล้วเด็กๆรู้หรือไม่ว่าสิ่งมีชีวิตจะต้องมีลักษณะอย่างไรคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบและมาเฉลยคำตอบในตอนท้ายคลิปกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะ รอบตัวเรานั้นมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก ได้แก่พืชและสัตว์ ซึ่งต้องพึ่งพาอาศัยกัน สิ่งรอบตัวเราที่สามารถเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ 1. สิ่งมีชีวิตต้องมีการเจริญเติบโต คน สัตว์ และพืชจะมีการเจริญเติบโต และหยุดการเจริญเติบโตเมื่อโตเต็มวัย อย่างเช่น เป็ด และต้นมะพร้าว เมื่อได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมีการเจริญเติบโต สังเกตได้จากมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไป และมีน้ำหนักส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นค่ะ 2. สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายของคนและสัตว์จะขับของเสียออกมาในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระ ส่วนพืชนั้นจะขับออกมาทางรูปากใบ เช่น การคายน้ำ 3. สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจ คนและสัตว์ต่างๆ หายใจเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชนั้นหายใจเพื่อนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาสร้างอาหาร ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศหายใจก็อาจจะตายได้ 4. สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เช่น ไก่จะส่งเสียงร้องหรือบินหนีสิ่งเร้าที่มากระตุ้น กิ้งกือม้วนตัวเมื่อถูกสัมผัส และดอกทานตะวันจะหันหาแสงจากดวงอาทิตย์ 5. สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ เพื่อสร้างพลังงานและการเจริญเติบโตของร่างกาย ถ้าร่างกายของคน สัตว์ และพืช ได้รับอาหารและน้ำไม่เพียงพอ อาจทำให้ไม่เจริญเติบโตและตายได้ 6. สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ เพื่อออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ไปได้ค่ะ 7. สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ คนและสัตว์สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ส่วนพืชนั้นมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และอาจสังเกตได้ค่อนข้างยากค่ะ เด็กๆมาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างนะคะ ลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนั้นมีลักษณะอย่างไร 1. ไม่มีการเจริญเติบโต 2. ไม่หายใจ 3. ไม่ต้องการอาหารและน้ำ 4. ไม่ขับถ่ายของเสีย 5. ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า 6. ไม่สืบพันธุ์ และ 7. ไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เองค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนั้น จะมีลักษณะที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนั้น จะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตเสมอค่ะ เรามาดูตัวอย่างสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ มีอะไรบ้าง กังหันลม บัวรดน้ำ ฟางข้าว คราด หุ่นไล่กา ดิน รถ บ้าน ก้อนเมฆ และดวงอาทิตย์ค่ะ ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ได้แก่ หิน ดิน และทรายค่ะ และยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่อยู่รอบตัวเรา เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ตัวอย่างเช่น เครื่องบิน โต๊ะ และหุ่นยนต์ค่ะ และยังมีของเล่นของใช้อีกมากมายที่เราสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันของเรา ก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นเช่นกันค่ะ เด็กๆลองมาเล่นเกมสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันดูนะคะ เด็กๆสามารถบอกได้หรือไม่ว่าสิ่งใดคือสิ่งมีชีวิต และสิ่งใดคือสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิต กอไก่ ต้นกุหลาบ ขอไข่ ลูกบอล คอควาย เสื้อ คำตอบ กอไก่ ต้นกุหลาบค่ะ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิต กอไก่ พัดลม ขอไข่ ไส้เดือน คอควาย ร่ม คำตอบนะคะ ขอไข่ค่ะ ไส้เดือนเป็นสิ่งมีชีวิต ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินอาหารได้ กอไก่ กระเป๋า ขอไข่ นก คอควาย กล้องถ่ายรูป คำตอบนะคะ ขอไข่ นกค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินอาหารได้ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายใจได้ กอไก่ ตุ๊กตาหมี ขอไข่ คอมพิวเตอร์ คอควาย ปลาโลมา คำตอบ คอควาย ปลาโลมาค่ะ ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต กอไก่ ต้นไม้ ขอไข่ เสือ คอควาย รองเท้า คำตอบนะคะ คอควาย รองเท้าค่ะ ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต กอไก่ กระบือ ขอไข่ หุ่นยนต์ คอควาย เห็ด คำตอบนะคะ ขอไข่ หุ่นยนต์ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เด็กๆลองมาทำแบบทดสอบกันดูนะคะ จากตัวอย่างที่ครูกำหนดให้ มีสุนัข บ้าน ต้นมะลิ ตุ๊กตา ช้าง กล่อง และเมฆ สิ่งเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่ กินอาหาร หายใจ เจริญเติบโต ขับถ่าย และสืบพันธุ์ได้หรือไม่ ถ้าทำได้ให้ใส่เครื่องหมายถูกในช่องที่คิดว่าทำได้ ถ้าทำไม่ได้ให้ใส่เครื่องหมายกากบาทในช่องที่คิดว่าทำไม่ได้ และให้นักเรียนระบุว่าสิ่งเหล่านั้นจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิต หรือกลุ่มไม่มีชีวิตค่ะ เรามาช่วยกันหาคำตอบและเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรก สุนัข สุนัขสามารถเคลื่อนที่กินอาหาร หายใจ เจริญเติบโต ขับถ่าย และสืบพันธุ์ได้ แสดงว่าสุนัขจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตใช่ไหมล่ะคะ บ้านล่ะคะ บ้านไม่สามารถเคลื่อนที่กินอาหาร หายใจ เจริญเติบโต ขับถ่าย และสืบพันธุ์ได้เลย แสดงว่าบ้านจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ ต่อไปต้นมะลิล่ะคะ ต้นมะลิสามารถเคลื่อนที่กินอาหาร หายใจ เจริญเติบโต ขับถ่าย และสืบพันธุ์ได้ แสดงว่าต้นมะลิจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิต ตุ๊กตา ตุ๊กตาไม่สามารถเคลื่อนที่กินอาหารหายใจเจริญเติบโตขับถ่ายและสืบพันธุ์ได้เลย แสดงว่าตุ๊กตาจัดอยู่ในกลุ่มไม่มีชีวิต ช้าง ช้างสามารถเคลื่อนที่กินอาหารหายใจเจริญเติบโตขับถ่ายและสืบพันธุ์ได้ แสดงว่าช้างจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิต กล่อง กล่องไม่สามารถกินอาหาร เคลื่อนที่หายใจ เจริญเติบโตขับถ่าย และสืบพันธุ์ได้เลย แสดงว่ากล่องจัดอยู่ในกลุ่ม เป็นสิ่งไม่มีชีวิต และสุดท้ายน้ำ น้ำก็ไม่สามารถเคลื่อนที่กินอาหารหายใจเจริญเติบโตขับถ่ายและสืบพันธุ์ได้ แสดงว่าน้ำจัดอยู่ในกลุ่ม สิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ จากคำถามต้นคลิป ที่ครูถามว่าให้นักเรียนบอกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในภาพนี้ว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนลองสังเกตและตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศในภาพนี้ได้แก่ ต้นไม้ เถาวัลย์ หญ้า ลูกอ๊อด กบ ปลา ยุง หนอน ตั๊กแตน ผึ้ง เห็ด หอยทาก เต่า พืชน้ำ ลิง เป็ด และคนค่ะ เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ ว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศ หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรา มีมากมายเลยใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้วนจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน ในด้านที่อยู่อาศัย แหล่งอาหาร และการสืบพันธุ์ เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ สรุปเปรียบเทียบสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเจริญเติบโต หายใจได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการขับถ่าย ตอบสนองต่อสิ่งเร้า สืบพันธุ์ได้ และมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตนะคะ ต้นไม้ เห็ดรา แมว ปลา ไก่ และวัวค่ะ แล้วเรามาดูสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตก็จะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตเสมอ นั่นก็คือ ไม่เจริญเติบโต ไม่หายใจ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่มีการขับถ่ายของเสีย ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่สืบพันธุ์ และไม่มีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างเช่น หนังสือ บ้าน รถ หุ่นยนต์ และดวงอาทิตย์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับบทเรียนนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตได้ และอย่าลืมเข้ามาทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูหน่องต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ